ซื้ออะไรมา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
หุยทำไมซื้อมาเยอะจัง
วันนี้ว่าจะทำมาม่าเผ็ดเกาหลี วันนี้จะแชร์สูตรวิธีการทำมาม่าเผ็ดเกาหลีขายตลาดนัดด้วย เราจะมาเริ่มผัดซอสกันก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งกระทะเลย ผมก็จะใส่ น้ำมันพริกเผาก่อนนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ พริกตำลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นพริกจินดานะครับพริกแดง เดี๋ยวเราจะผัดพริกกับน้ำมันพริกเผาให้หอมก่อน ตอนนี้นะครับพริกกับน้ำมันพริกเผาผัดเข้ากันหอมดีแล้วนะครับผมก็จะเริ่มปรุงรสเลยนะ ใส่พริกโคชูจังลงไปตัวนี้เพิ่มสีสันนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะของตัวพริกนะครับ ให้หมดอุ้ย หลุดมือนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับ น้ำพริกเผาเลือกแบบอย่างเผ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเราผัดอันนี้ให้เข้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมผัดไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้เกินไป โอเคตอนนี้3อย่างนี้เข้ากันดีแล้วนะครับเราจะเริ่มปรุงนะครับผมก็ใส่พริกขี้หนูป่นลงไป เอาแบบเผ็ดมากเลยนะครับ ตามด้วย ผงหัวเจียวนะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะตัวนี้จะได้ความชาเยอะหน่อยปาปริก้าเพิ่มสีเข้าไปอีกนะครับ พริกไทยเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ผงปรุงรสตอนนี้เราก็จะ ปรุงรสแล้วนะครับตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ผัดส่วนนี้เข้ากันก่อนครับ อย่าเพิ่งตกใจถ้าเกิดมันแห้ง เราก็เพิ่มความเข้มข้นความหวานหอมด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ ซอสหอยนางรมใส่เข้าไป ใส่น้ำสะอาดหรือน้ำสต๊อกก็ได้นะครับลงไปเลย ผมเติมน้ำเพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้เบาไฟไว้ก่อน สังเกตว่าตอนนี้นะครับเราผัดจนน้ำซอสมาม่าเผ็ดเกาหลีเราเข้มข้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ปิดเตาเลยปิดไฟเลยครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันก่อนนะครับ ก็ผมต้มมาประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับจะไม่ต้มนานกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะอืดเกินไปนะครับ เวลาต้ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็จะต้มน้ำเดือดนะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราลวกเสร็จแล้วนะครับเราคลุกน้ำมันไว้นิดนึงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเส้นเกาะกันเป็นก้อนนะครับก็ไม่ต้องเยอะแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลย เราจะเริ่มผัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่น้ำมันนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นกระทะนะ เวลาเราผัดเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมก็นำเส้นลงกระทะเลย ได้ยินเสียงแล้วนะ เวลาเราทำขายก็ประมาณนี้นะครับก็ เวลาผัดก็อาจจะ ดูตามความถนัดนะ ผมก็จะใส่ซอสไปนะครับซึ่งซอสเผ็ดของเราเนี่ยมันเผ็ดมากนะครับเพราะฉะนั้นปกติ1จานนะครับก็จะใส่ประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าเข้ากันเลย มาม่าเผ็ดเกาหลีมาแล้วครับ อารังซีโอ นี่ประมาณนี้เลยเวลาขายนะครับ ถ้าให้ดีนะแนะนำว่าใส่ชุดสไตล์เกาหลีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวบางคนจะถามว่าอ้าว ไม่ใส่อะไรเลยเหรอไม่ต้องใส่ครับขายตลาดนัดนะครับ ต้นทุนนี่จะไปตกอยู่ที่ซอสนะเพราะซอสราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง เราจะต้องคลุกเคล้าซอสให้เข้ากันนะครับเพราะว่าซอสเผ็ดเกาหลีเนี่ยบอกเลยสูตรนี้เผ็ดลืมอดีตนะครับ เผ็ดเลยนะครับกินเผ็ดแล้วแบบลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เผ็ดจริงอะไรจริงนะ โอเค นะครับแล้วก็เวลาเราผัดเสร็จแล้วเนี่ยเปิดไฟเบาๆไว้มันอาจจะไหม้ได้นะเพราะฉะนั้นคืออาจจะต้องปิดไฟนะครับหรือว่าจะเปิดเลี้ยงไว้เบาๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่กล่องกันดีกว่านะ เวลาเราขายเราก็จะเอากระหล่ำรองพื้นไว้ข้างล่างก่อนนะครับ ล้นๆแบบนี้ประมาณนี้นะครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของมาม่าเผ็ดเกาหลีตลาดนัดกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดู 2 แบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปขายที่ตลาดนัดนะครับ สูตรนี้อร่อยมากๆ แล้วก็รับรองว่าน่าจะขายดีแน่นอน มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับ น้ำมันพริกเผา 3 ช้อนโต๊ะนะครับ3บาท 18 สตางค์ พริกจินดาใช้ประมาณ 33 กรัมนะครับ2บาท31พริกโคชูจังนี่ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ14บาท80น้ำพริกเผานะครับเอาอย่างเผ็ดเลยนะ1ช้อนโต๊ะ2บาท29พริกป่นใช้ 2 ช้อนโต๊ะครับ1บาท30หัวเจียวนะครับหรือพริกหม่าล่าเราเลือกแบบสีเขียวนะครับแบบเผ็ดนะครึ่งช้อนโต๊ะ1บาท96สตางค์พริกไทยป่นนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ1บาท3สตางค์ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ69สตางค์น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ14สตางค์เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับนิดเดียวแล้วก็พริกปาปริก้า1ช้อนโต๊ะ1บาท80
ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ 47 สตางค์ ซีอิ๊วหวานใช้ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ1บาท31 สตางค์
น้ำเราใช้ประมาณ200กรัมนะครับชั่งกิโลใหญ่ก็2ขีดนะครับแล้วก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยใช้ทั้งหมดสูตรนี้นะครับ19ก้อนนะครับ40บาท71สตางค์กะหล่ำนะครับเราใช้กะหล่ำซอยนะครับก็ที่หนึ่งก็ประมาณสัก15กรัมได้นะครับก็ใช้ทั้งหมด3ขีด7บาท50รวมค่าใช้จ่ายนะครับในการทำมาม่าเผ็ดเกาหลีไว้กินเองนะครับจะอยู่ที่79บาท78สตางค์ถือว่าใช้เงินไม่เยอะนะครับต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับในการคำนวณต้นทุนค้าขายนะครับสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับของเราจะมีแพคเกจจิ้งนะครับก็คือเป็นถ้วยกระดาษขนาด8ออนซ์ที่สาธิตดูในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีค่าแรงผมตีเวลาเผื่อไปคร่าวๆประมาณ45นาทีนอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆให้อีก 20% อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นที่เราไม่ได้ใส่หรือลืมใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด20ที่20ถ้วยนะครับต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ประมาณ6บาท64สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่13บาท29สตางค์ถ้าขายตลาดนัดและแบบดึงดูดลูกค้านะครับแนะนำว่าให้ขาย10บาทกำไรต่อถ้วยอยู่ที่3บาท36สตางค์กำไรยังดีอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับคือเราเน้นขายปริมาณเยอะนะครับดูว่า10บาทเนี่ยถ้วยหนึ่งอ่ะไม่แพงก็จะขายได้ง่ายขึ้นแล้วเราเอาชื่อมาม่าเผ็ดเกาหลีมาเป็นตัวดึงลูกค้านะครับก็ทำให้ลูกค้าอยากลองก็เมนูนี้ถือว่ารสชาติอร่อยใช้ได้นะครับลองนำกลับไปทำดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับขอบคุณครับ